น่ากินมากเลยมีรสอะไรบ้างเนี่ย
อุ้ย
อุ๊ย
มีไส้เบคอนด้วย
หมูหยอง
ฉันเอาวันนี้แหละ อุ้ยช็อกโกแลต
ชิ้นเท่าไหร่หรอคะ
ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ
ถูกมาก
ฉันไม่มีเงินน่ะไม่ต้องทอนนะ
ได้ตังค์แล้วเอาไปทำอะไรดี จะขายหมดไหมเนี่ยวันนี้ สวัสดีค่ะ ขนมไหมคะ ถุงละยี่สิบบาทค่ะ
ถุงละยี่สิบเหรอ อร่อยไหมเนี่ย ถ้าอร่อยเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
อร่อยอยู่แล้วค่ะ แม่หนูทำเองกับมือเลย พี่แกะกินแล้ว พี่ต้องจ่ายเงินด้วยนะคะ
ก็บอกแล้วไงว่าขอชิมก่อน เฮ้ย ไหนบอกอร่อยไง รสชาติหมาไม่แดก
พี่ยังไม่ได้จ่ายเงินค่าขนมเลยนะคะ
ทำไมพี่ต้องจ่าย พี่แค่ขอชิมเฉยๆ ไม่ได้กินหมดซะหน่อย อุ้ย ขอโทษที พี่ทำร่วงอ่ะ น้องเก็บให้หน่อยสิ
โอ๊ยโอ๊ยพี่จะทำอะไรหนู หนูเจ็บ
พี่บอกหนูแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามาขายของแถวนี้ ถ้าหัวหน้าพี่เจอเด็กเร่ร่อนอย่างน้องเนี่ย จะทำยังไง
แต่มีพี่ผู้หญิงแถวนี้เขาให้หนูขายนะคะ
นี่ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ผู้หญิงคนไหน ใครมันเป็นคนพูด ที่เนี่ย แถวเนี้ย พี่เป็นคนดูแล เข้าใจไหม
พี่คะ ให้หนูขายแถวนี้เถอะค่ะ ที่อื่นหนูไม่มีขายเลย
นั่นมันเรื่องของหนู ไม่ใช่เรื่องของพี่ ตามตลาดอะไปเดินขายสิ คนเยอะแยะ และไม่ต้องอ้างนะ ว่าขายไม่ได้ พี่ให้ขายก็ได้ แต่ต้องจ่ายค่าที่ มีปัญญาไหมอะ
พี่จะเอาวันละเท่าไหร่เหรอคะ
วันละห้าร้อยโอเคป่ะ
เงินตั้งเยอะขนาดนั้นหนูไม่มีจ่ายหรอกค่ะ
ไม่มีก็ใส่หัวไปเลยไอเด็กเร่ร่อน ไป บอกให้ไปไง นี่ยังกล้าโผล่มาอีกเหรอ สงสัยจะไม่เข็ด เฮ้ย เมื่อวานพี่พูดชัดแล้วนะว่าไม่มาขายที่เนี่ย ทำไมยังกล้ามาอีก
ก็หนูขายแบบนี้ปกติอยู่แล้วนี่คะ
อื้อหือเถียงคำไม่ตกฟาก เอามานี่
เอามานี่
ไม่ให้ โอ้ย นี่ นี่ไอเด็กเร่ร่อน อืม โอ้ยเด็กเหลือของ หัวหน้า มาได้ยังไงครับ
เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอก เอาเรื่องของตัวเองก่อนดีกว่าไหม ว่าทำไมต้องมานั่งรังแกเด็กที่เขาหาเช้ากินค่ำแบบนี้ด้วย เออ หนู หนูเป็นอะไรอ่ะ หนูไม่มาขายขนมแถวนี้แล้วเหรอ
พี่รปภเขาไม่ให้หนูขายแล้ว เขาก็รังแกหนูด้วยค่ะ
ไม่เป็นไร อืม หนูไม่ต้องกลัวนะ พรุ่งนี้หนูกลับมาขายที่นี่ได้ตามปกติเลย
แต่ถ้าพี่เขาแกล้งหนูอีกล่ะคะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวที่เหลือพี่เป็นคนจัดการเอง ไม่ต้องร้องแล้วนะคะ
ก็ไอเด็กเหลือขอเนี่ยมันมาขายของในพื้นที่เราผมก็ทำตามหน้าที่ที่หัวหน้าสั่งอะครับ
ฉันให้มาทำงานรักษาความปลอดภัย ไม่ได้ให้มานั่งรังแกเด็กที่เขาหาเช้ากินค่ำแบบนี้ และที่สำคัญ ฉันเป็นคนให้น้องเข้ามาขายของที่นี่เอง
หัวหน้าจะไปใส่ใจไปใจดีกับไอเด็กเหลือขอนี่ทำไมอะครับ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ การที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ควรมีจิตใจเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และเด็กในวันนี้ก็เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในภายภาคหน้า และการที่เด็กคนนี้มาเดินขายของหาเช้ากินค่ำแบบนี้ เพราะเขาไม่ได้มีชีวิตดีเหมือนคุณ เขาไม่ได้รวยเหมือนคนอื่น อะไรที่เราช่วยเหลือได้เราก็ควรช่วย ไม่ใช่ไม่มีน้ำใจ แล้วมานั่งรังแกเด็กที่ไม่มีทางสู้แบบนี้
ครับหัวหน้า ผมขอโทษครับ น้องพี่ขอโทษนะ
คิดมาขอโทษตอนเนี้ย มันคงสายเกินไปแล้วแหละ ฉันว่า คุณเอาเวลาไปนั่งหางานใหม่ดีกว่านะ เพราะฉันไล่คุณออก
หัวหน้า
จงเป็นคนที่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเสมอ ในทุกๆโอกาส